อ่าหล่อๆอีกแล้วครับหล่อๆอีกแล้วนะฮะ บี ที ห้าสิบ ครับผมกระบะยอดฮิตนะคันนี้ปี สองพันสิบสอง ใครไม่ชอบสีสว่าง เรามีสีเข้มๆดุดันให้ เป็น double cab นะครับ Hi-Racer มาชมกันเลย คันนี้มีจัดทรงดุดันพอสมควรนะครับ เพราะว่ามีใส่หลังคาแคลิบอยเสมอเก๋ง แล้วก็มีทำโป่งล้อให้มันดูเพิ่มความดุจัดทรงใส่ล้อแม็กนะครับ เหมือนเดิมครับช่วงล่างเราต้องสวยใสครับผม สวยใสสวยใสสปงสปริงของเดิมคัสซีสวยๆเดิมๆนะฮะ ปอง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 นะฮะสครับพงสครับเพจกันรอยเราใส่กันมาครบนะฮะเจ้าของเก่าดูแลดี บันไดสวยๆไปเลยอ่ะมาดูข้างในกัน คันนี้จะได้เป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะข้อดีคือไม่เก็บความร้อนข้อเสียคืออมฝุ่นอ่ะ ข้างในครับพวงมาลัยหุ้มหนังมาอย่างดีนะครับอ่ะ คันนี้ไมล์สองแสนกว่าโลสองแสนต้นๆไม่เยอะครับการใช้งานปกติรถเป็นสิบปีแล้วใช้งานปีละสองหมื่นกว่าโลนี่ไม่เยอะนะอย่าไปตกใจเลขไมล์ ไฟเก๋งครบ บังดงบังแดดครบนะครับผมอ่ะแอร์แอร์ โอเคอยู่ในเกณฑ์เย็นดีนะครับทำความเย็นได้รวดเร็วดีนะครับคันนี้เหมือนเดิมครับเครื่องเป็น สองจุดสอง ดีเซลมีระบบช่วยเตือนเปลี่ยนเกียร์เหมือนเดิมนะครับผมหกเกียร์หก speed แต่ต่างจากคันเดิมก็คือคันนี้จะได้เบาะกำมะหยี่นะครับผม อ่าแผงประตูสวยๆแน่นๆ มาดูประตูหลังประตูหลังนะครับสวยๆอ่านี่ที่หยิบยกมานี่ไม่ใช่เลยครับจะบอกว่าคันนี้ตัวถังสวยสวยมากด้วยได้รับการตรวจตัวถังแล้วจากเว็บชื่อดังของประเทศไทยนะครับผมนะฮะเป็นรถเกรด A นะครับคันนี้เลยครับโอเคครับ เพราะว่าโครงสร้างสวยจริงนะฮะโครงสร้างสวยจริง เลขไมล์อะไรเราไม่ไม่ยุ่งไม่แตะอยู่แล้วอ่ะมาดูคัสซีกันต่อ คัสซีข้างหลังสวยๆครับไม่มีน้ำเค็มไม่มีสนิมเรื่องโครงสร้างนี่ไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าพูดว่ารถคันนี้มันมีอะไรบ้างดีกว่านี่ มันมีนี่ครับเบาะเคาน์เตอร์บาร์ญี่ปุ่นครับผมแต่สิ่งที่มันสะดุดตาเราคือแอร์ภูมิปัญญาชาวบ้านครับผมดูครับนะเป็นแอร์ไมโครบัสนะครับนะครับมันจะทำให้ห้องโดยสารด้านหลังนั้นมันเย็นเพราะปกติรุ่นนี้มันไม่มีแอร์นะฮะอันนี้เขาห่วง ความสะดวกสบายของผู้โดยสารหลังด้วยอ่ะไฟเฟยสวย กันชนสวย ฝั่งนี้เหมือนเดิมครับสวยสวย สติ๊กเกอร์เนี่ยผมบอกเลยผมใส่เอง นะครับเพราะว่าของเก่ามันร่อนหมดแล้วมันเก่าแล้วเป็นสิบปีนะครับจะไปตกใจ อะไรบูรณะได้แล้วก็บูรณะกันไปนะฮะอันนี้ลักยิ้มสองจุดนะครับไม่เก็บครับเพื่อให้ดูความเดิมครับผมเพราะมันน้อยมากเก็บไปเสียได้สีครับมันบางๆปองๆนะครับผมอ่ะมาดูฝั่งซ้ายนี่ครับอันนี้นะครับผมอย่าไปตกใจมันเป็นแอร์แบ็กนะครับนะงงกันมาทั้งเต็นท์แล้วมันเป็นโลโก้ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ไม่ <laughs> ใช่แอร์แบ็กนะครับโอเค อ่ะมาดูห้องเครื่องกันต่อ บางๆป้องๆสวยๆใสๆ คันนี้น่าใช้มากเนี่ยฝากระโปรงป้องเลยโครงสร้างผมคงไม่พูดเยอะนะครับเพราะการันตีโดยเว็บไซต์แล้วว่าโครงสร้างมันสวยจริง เรามาดูเรื่องนี้เฉยๆ อุปกรณ์มันอยู่ครบอยู่แล้วผมอยากให้ดูความนิ่งของเครื่องแน่ เนี่ย เครื่องนิ่งมากนะครับผมพร้อมใช้งานทันทีคันนี้ไม่แพง จัดกันไปเบาๆสามแสนกว่าบาทอยากรู้ราคาละเอียดไปดูที่แฟนเพจนะครับผมผมจะไม่บอกราคาละเอียดเพราะเดี๋ยวไม่ติดตามกันผมจะทำอะไรให้แบบติดตามกันอยู่ตลอดเวลาเพราะนี่คือนิสัยของเราโค้ชนุครับผมผ่อนก็เดือนห้าหกพันบาทนะครับจัดได้ช่องทางติดตามเราอีกช่องทางนึงก็คือ Youtube นะครับผม เก้าห้า Autocar Channel นะครับแฟนเพจเราก็ เก้าห้า Autocar Facebook นะครับเบอร์โทรอยากคุยกับคนลักษณะบุคลิกให้โทษอย่างผมโทรมาเลยครับ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า วันนี้ลาไปก่อนครับเพราะรถหลังมาแล้วไปแล้ว